ไปดูที่วิทยาลัยอาชีวศึกษาเพชรบุรีค่ะท่านผู้ชมคะเขามีการจัดเทศกาลเค้กคุกกี้ปีใหม่นะคะโดยเทศกาลนี้เป็นการฝึกทักษะค่ะแล้วก็เป็นการสร้างงานด้านอาชีพให้กับนักเรียนนักศึกษาค่ะ โดยคุณกู้เกียรติดวงพลพรหมรองผู้อำนวยการฝ่ายวิชาการและนักเรียนนักศึกษาวิทยาลัยอาชีวศึกษาเพชรบุรีค่ะนี่ก็คือกำลังเปิดงานเลยนะคะสำหรับโครงการจำหน่ายเค้กและคุกกี้ปีใหม่
ครับ
2565 ที่บริเวณหน้าวิทยาลัยอาชีวศึกษาเพชรบุรีนะคะ โดยทั้งนี้ทางวิทยาลัยนั้นได้มีการจัดโครงการจำหน่ายเค้กและคุกกี้ปีใหม่เป็นประจำทุกปีมาอย่างต่อเนื่องนะคะ
ครับ
เพื่อที่จะเป็นการเปิดโอกาสให้กับนักเรียนนักศึกษาได้แสดงศักยภาพในการเป็นผู้ประกอบการส่งเสริมให้ใช้ธุรกิจในสถานศึกษาเป็นแหล่งเรียนรู้แล้วก็ได้ฝึกประสบการณ์จริงค่ะ
ครับ
โดยจะบูรณาการความร่วมมือจากทุกแผนกสาขาวิชาค่ะจากห้องเรียนสู่การปฏิบัติ ซึ่งการผลิตเค้กและคุกกี้นะคะก็จะคัดสรรวัตถุดิบที่มีความสดใหม่นะคะพิถีพิถันทุกขั้นตอนการผลิตเลยค่ะแล้วก็ต้องสะอาดถูกหลักอนามัยผ่านการควบคุมและตรวจสอบเป็นอย่างดี รสชาตินี่ก็ต้องอร่อยมั่นใจในคุณภาพได้เลยนะคะ โดยเขาจะจำหน่ายเค้กนะคะท่านผู้ชม3รสชาติก็จะได้แก่เค้กวานิลลาเค้กกาแฟแล้วก็เค้กช็อกโกแลตนะคะราคาก็อยู่ปอนด์ละ150 บาทขนมคุกกี้4รสชาติค่ะก็คือเนยถั่วเนยสดกาแฟแล้วก็คอนเฟลกนะคะก็จะมีขนาดให้เลือกซื้อราคา120 บาท150 บาทคุณปานชัยคุณชอบเค้กรสอะไร
เค้กเหรอครับเค้กก็จะเป็นเค้กช็อกโกแลตดีกว่า
ดีเลยนะคะไปซื้อได้เลยนะคะ
อ่า ครับ
นำไปเป็นของขวัญของฝากในช่วงเทศกาลปีใหม่ค่ะเขาวางจำหน่ายตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงวันที่31 ธันวาคม 2564 ตั้งแต่เวลา 8 นาฬิกาถึง 20 นาฬิกาที่บริเวณด้านหน้าวิทยาลัยอาชีวศึกษาเพชรบุรีค่ะซึ่งผู้ที่สนใจสามารถสั่งจองเค้กได้เลยนะคะผ่านทาง
ครับ
Facebook Fanpage วิทยาลัยอาชีวศึกษาเพชรบุรีค่ะ